เอาว่างกับงามเนี่ย
ยำเยิมอะไรอย่างงี้นะ
อยู่ เอาคือว่าซื้ออะไรมา
อันนี้สั่งมาอยู่ไหนเออ
มีอยู่นั่น
ซื้อมาแล้วใช่ไหม
เป็นคือยังไอศครีมนั่นน่ะ
ก็สั่งมาแล้วอยู่ไหน
มี
ไปไหน
จากถามไอ ถามพี่เพน กูอยากกินเนี้ยทำไงดีพี่น้องอุ้ยอยากมา FINCLUB อยากมากินปูอาด เฮ้ยกุ้งแช่นี้ไม่ใช่มาจากอันนี้เหรอ
อันดามัน
อันนั้นมาได้เหรอ เฮ้ยอยากมากินที่นี่จัง ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ทำธุรกิจเยอะมากเธอ เอา นี่พี่น้อง พี่ได้แซ่บบ่ คาเฟ่ก็มีคนดูอยู่ครับ เลิศนาเอาจริงๆคือเลิศอยู่ ป๊าดพี่น้องชีวิตข่อย คันข่อยรวยหมื่นล้านนี่เจ้าบ่ต้องห่วงเด้อเจ้าบ่ต้องห่วงแต่ตอนนี้บ้านรวย <laughs> ตอนนี้กำลังปั่นอาชีพอยู่ กำลังสร้างอาชีพอยู่จ้า
เมาพื้นแล้วค่ะ
ใครเมาพื้นไม่มีหรอกค่ะที่นี่เขารักกันดี อย่ามาไกลแล้วกินเห็นว่าแซ่บๆนี่ตะยางมาหา
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้ร้าน FINCLUB ขอนแก่นยินดีต้อนรับนะคะกับ FINCLUB ผับโฮสที่แรกในขอนแก่นกันเลยค่ะก่อนเกิดการประมูลน้องๆนะคะขอแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนเลยจ้า
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นในค่ำคืนนี้นะคะเพียงโต๊ะ VIP นะคะรีเจนซี่4กลม
โอ้ยชัดเวอร์
ช้อนขอโทษ เออ อ๋อ
เลิศนาร้านเรามัน
เหมือนในรูปที่หนูเอาไปเลยเหมือนในรูปที่หนูตั้งอ่ะ
เอา ก็เขามาจากรูปนี้แหละ
เอาพี่มันเหมือนไหมมันสวย
ผู้จัดการร้านคนไหนคือน้องซีเจนะครับน้องซีเจผู้จัดการร้านนะครับ เฮ้ยดาวกินเยอะเวอร์ สงสัยไม่ได้ไปร้านมานี้แล้วเรา <laughs> เพนโนธรรมดาแบบนี้ ตายแล้ว แมน
ไม่เหมือนในรูปที่ถ่ายไว้เลย
ตายแล้วน้ำตาลคงไม่ได้ไปที่ไหนแล้วแหละอาหารมีทุกอย่างเลย
ไม่ได้เสียเงินแล้วล่ะ
ว่ามึงแพงกว่าเดิมค่ะ
กินฟรีหน้างานกินฟรี
ค่ะสำหรับ
มา FINCLUB มีอาหารเยอะขนาดนี้จริงเหรอพี่
โต๊ะ VIP นะคะของเรานะคะเพียงแค่ท่านกดรีเจนซี่จำนวน2กลมทำให้เพียงเท่านั้นนะคะรับฟรี
มันเวอร์ไปป้า <laughs>
mix 10อย่างอะไรก็ได้และพิเศษสุดๆ
แล้วมันเดี๋ยวเราตัวอื่นล่ะที่มันเป็นตัวเดียวล่ะ
ถ้าอย่างนี้
แล้วตัวอื่นที่มีแค่นี้ล่ะ กินข้าวยังไงคะ
ทานได้ค่ะรีบทานเลย
เฮ้ยอะไรนี่ ไหนว่าเปิดบาร์โฮสหรือว่าเปิด
ร้องไห้มาว่า
กับเขาแม่
พูดไปมั่วมากฟรี10 อย่างเจ๊งค่ะ เขาฟรีแค่แสงไม่ เขาฟรีแค่แสงสมหนึ่งกลมแต่วันนั้นไปบอกว่าฟรีมิกเซอร์ด้วยเจ๊งค่ะพรุ่งนี้ไม่ต้องขายแล้วค่ะ
ปิดเลยบ่
ไม่ต้องเปิด
ออกไปอยู่ฟิน
คือว่าเปิดบาร์โฮสพี่น้องคือเป็นรีสอร์ทแล้วบัดนี้
ว่าไม่ได้นะเขาจัด
บอกให้น้องถ่ายมุม
แขกบ้านแขกเมืองมาขอนแก่นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาทานข้าวที่ได้มีประชุมแล้วก็มาแวะเที่ยวที่นี่ได้ เอ้า
ไปเปิดพนาฟ้าแล้วก็เปิดเป็นร้านเนี่ยอะไรก็ได้
ข้างหน้าก็กินได้ ข้างหน้ามีที่กินอาหารดิ
เออข้างหน้าต้องมีโต๊ะนั่ง
ใช่ชิวๆได้แบบไม่อยากเข้ามา
อาหารอร่อย
ไป
ขอเงินอีกหรอบอก
เขาไม่อีกแล้ว กูว่ามีโอนให้500
เออนั่นแหละมีน้องก็มีแหละ พี่
แต่ว่าทุกวันนี้น่ะต้องไปทำงานที่ร้านนั้นถึงจะให้เงิน เพราะว่าปิดเทอมแล้วไงต้องไปทำงานแลกเงิน
พี่น้องเชฟนี่มุข่อยมาแต่เชฟเลือกผมเลยพี่น้อง
ขออนุญาตหน่อยนะคะ
อีน้ำตาล อุ้ยเขาไทยโฆษณาอยู่อีนี่กระไร กินหน้ากินหลัง
โต๊ะมันไม่สวยด้วย
เธอถ้าเกิดเปิดไฟอันนี้สนะ ไปเปิดไฟอันนี้ไหมอีกเหลืองๆนี่มันจะงามเลย
จากที่เราไปได้พักมาได้ไหม
หาพี่หนุ่ม
เออ
ไหน
หามุมแบบหามุมองศา
ถ่ายมุมพอไปใช่
เอามุมองศามาแล้วก็ดึงรูปอะไรคะเราไป
อุ้ยอยากกินอันนี้เมนูอะไรนี่ต้องมาถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอะไรนี่ หมูกรอบข้าวพริกเกลือ ต้อง ถ้าฉันอยู่กรุงเทพฉันบินมากินนะนี่เพราะฉันอยากกิน
ที่2ดื่มเพียงดื่มละ250 บาทเท่านั้นค่ะ
ลูกค้าสั่งแน่นอน
น้องคนไหนสามารถแจ้งมาว่าที่ยืนประจำจุดได้เลยนะคะ
กินข้าว
และตอนนี้หากคุณลูกค้าพร้อมแล้วหนุ่มๆหล่อๆของเราพร้อมแล้วขออนุญาตเปิดการประมูลได้เลยค่ะ
ถามพี่หนุ่ม
ค่ะ หมายเลขแรกหมายเลข F20 ค่ะเริ่มกันที่2ดื่มค่ะ
กูรับก่อน
อ่ะโต๊ะ V1 2ดื่มครั้งที่1ค่ะ
เดี๋ยวเคาน์เตอร์ก็มาช่วยชีวิต
ครั้งที่2ค่ะ
4ดื่มค่ะ4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่2
ว่ามือมากเลยมีแต่คนนี้ไหม
10ดื่มครั้งที่
มือมากกับมีแต่เสียมาเดียวไหม
10ดื่มครั้งที่2 10ดื่มครั้งที่3โต๊ะ V5 เลยค่ะ
กินแล้ว
มีน้องๆคนไหนเพิ่มเติมไหมจ๊ะตัวไหนน้องๆคนไหนเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
รีบมาได้ไหม
น้องๆคนไหนเพิ่มเติมไหมจ๊ะ F4 13ลูก F4 3 F4 3 4ดื่มจากที่โต๊ะ
เห็นยังเห็นอะไรยัง
V6 ค่ะ4ดื่มครั้งที่1ค่ะ 4ดื่มครั้งที่
เฟรนช์ฟรายไหม
ขออนุญาตค่ะโต๊ะ
2
V5 ค่ะ10ดื่มครั้งที่1ค่ะ10ดื่มครั้งที่2
โอ้ยเพนมีแต่ห้นน่ากินพี่น้องมีแต่ว่าบนเวียนโตน่ากินข่อยงง
15 ดื่มค่ะ 15ดื่มครั้งที่ 1 15ดื่มครั้งที่2 15ดื่มครั้งที่3ลงโต๊ะ V6 ไปเลยลูก
อันนี้ยังไม่ได้ตะกร้ายังไม่ได้ เอา ตะกร้าหนึ่งไปใส่อันนี้มันอยากไป
ทำไมเราไม่เอารูปจากพินเทอเรสมัน
เอาไปให้แกเราอย่าเบิดไป
เอาอะไรมาใส่เลยมันมีอ่ะนี่แหละขั้วละเห็นร่างอยู่เห็นบางตอนชั่วโมงนึงเห็นอยู่ดิ
อ๋อที่มันเป็นรังน่ะมันไม่ใช่รังอันนั้นบอกอุปกรณ์ค็อกเทลหรือเปล่า
มันเป็นกล้วยเลยดิสามสี่ลังเลยดิ
อันนั้นของหนูมาเลยเนี่ย
เฟน
อันไหน
เอามาหน่อยพี่หนุ่ม ยังมาเห็นแล้วยังมาเห็นแล้ว
เอา เอาโตกี้ยังหาแล้วมันเสิร์ฟเราเห็น ตรงนี้ต้องไหน
ดีเลยจะดีเลยจากทางบ้านนะคะอะไรเงี้ย
อีเลย
ใช่
บินเหรอ
ก็
มาม่าฟางดีเลยแล้วนี่
มาม่าฟังดีเลยไหมคะ
ดีเลยสมองดีเลยมาก
ไม่ใช่นี่
จะพาเราไปแรงงานทางไหน
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าเขาจะเหมานะขออนุญาตใช้โปรมาเหมาจ้า F43 จ้า
อาหารให้เยอะไปหรือเปล่าเขาบอก
เนาะ ใช่คุณลูกค้าจ๋าฟังดีๆนะครับและรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะขึ้นฟอร์นะครับเพราะว่าน้องได้โปร
ไม่ เยอะอยู่หรอ
กันละค่ะ
เหมาแล้วรอบต่อไปน้องจะ
ฮะ
ดูทรงแล้วไม่น่าใช่กับแก้มแต่เป็นกับข้าว
ไม่ขึ้นฟอร์แล้วนะคะขออนุญาต
อาหารทำถ่ายรูปหรือเปล่า
โต๊ะ V2
อาหารทำถ่ายรูปค่ะ
40 ดื่มค่ะ
ของจริงให้หมูสองชิ้นค่ะ
40 ดื่มครั้งที่ 1 มีโต๊ะไหนจะสู้ไหมจ๊ะ40ดื่มครั้งที่2มาม่าฟังว่าไงคะ
คนจะได้ด่าเราเยอะ
มีไหมคะมีไหมคะ
40ดื่มครั้งที่3ค่ะแล้วก็จะกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอะไรอย่างนี้
ลงไปที่โต๊ะเลยลูก
หรือถ้างั้นเราอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่ามีเหมา เราขออนุญาตใช้โปรมาเหมาที่ ดีป่ะขออนุญาตใช้โปรเหมาที่
ที่
ๆสวยอยู่หรอ
มันเอียงไป
40ดื่มค่ะ 40ดื่มครั้งที่1 40ดื่มครั้งที่2 40ดื่มครั้งที่3นะครับ
ลงไปที่โต๊ะเลยลูก
เอามาแล้วนี่
เข้าใจอยู่ไหมมันไม่แฟร์
4
หาหนึ่งมุมเนี่ย
แม่หนูขออนุญาตซ้อมตรงสำหรับโปรโมชั่น และสำหรับโปรโมชั่นในค่ำคืนนี้นะคะคุณแม่เพียงแค่ท่านเปิดดีเจซี่2กลม mix 10อย่างรับฟรีไปเลยแสงโสม1ขวด ค่ะหรือ
มันต้องเป็นองศาประมาณเนี้ย
ดีเจซี่4แบรนด์มิกเซอร์10อย่างรับฟรีไปเลยแสงโสม1ขวดเช่นกันค่ะคุณแม่และไม่เพียงเท่านั้น
อันนี้
ก็นั่นละ
มันต้องมีกระดาษซับมันก่อนนะ
แต่ว่านี่นะกับแม่ เอาขออนุญาตใหม่อีกครั้งนะคะ ค่ะขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นสำหรับค่ำคืนนี้นะคะเพียงแค่คุณลูกค้าเปิดรีเจนซี่2กลมนะคะมิกเซอร์10อย่างรับฟรีไปเลยแสงโสมอีก1กลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะเรายังมีเมนูอาหารอีกหลายรายการและโปรโมชั่นดีๆนะคะเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งกับพนักงานเด็กเสิร์ฟที่โต๊ะของท่านได้เลยค่ะ
อาหารเพื่อการโฆษณา ของจริงไม่ได้เยอะขนาดนี้ค่ะเจ๊งเนาะ
ให้หนูลองอ่านสคริปต์แม่นะคะหนูจะลองอ่านพูดกับไมค์ให้มันชินไมค์นะ ขออนุญาตเล่นกับไมค์นะคะช่วงนี้ขออนุญาตเล่นกับไมค์สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ทางร้าน
ไม่
FINCLUB ของเรานะคะยินดีต้อนรับกับ FINCLUB ผับโฮสที่แรกในขอนแก่นก่อนจะเปิดการประมูลน้องๆผู้ชายทั้งหมดนี้นะคะขอแจ้งโปรโมชั่นและราคาค่ะวันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นในค่ำคืนนี้เพียงแค่ท่านเปิดรีเจนซี่2กลมและมิกเซอร์10อย่างรับฟรีไปเลยนะคะแสงโสมอีก1กลมนะคะและไม่เพียงเท่านั้นค่ะมีโปรโมชั่นและดีๆ
มันหวานหมดเนาะ
อ๋อถ้าหนูจะเริ่มสมองแม่ไปหนูจะใช่ไหมคะแม่บอกหนูจะไล่ไปต่อแล้วนะขออนุญาตนะคะ5 6 7 8สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางร้าน FINCLUB ของเรานะคะขอยินดีต้อนรับนะคะ
ไม่ต้องไปคุมเขาแต่ในครัวนะถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนี้
ได้
เราทำเซตไว้ใช่ไหมสมมติว่าเอ็นไก่ใช่ไหมแล้วก็ให้เขาทำวัตถุ ปริมาณเอ็นไก่
ขอเล่นไลน์บ้างไหมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องฟังมาม่าฟังฟางนะคะและ
มาม่ากวางค่ะ
ค่ะมาม่ากวางค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
อันนี้กินยังไงหมดอ่ะ
วันนี้นะคะทางร้าน FINCLUB ของเรานะคะขอยินดีต้อนรับกับ FINCLUB ผับโฮสที่แรกในขอนแก่นนะคะก่อนที่เราจะไปเปิดการประมูลกันค่ะมาม่ากวางค่ะ ผู้ชายทั้งหมดนี้นะคะขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะเพียงแค่คุณลูกค้าทุกท่านเปิดรีเจนซี่2กลมและมิกเซอร์10อย่างรับฟรีไปเลยนะคะแสงโสมอีก1กลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะมามากกวางเรายังมีโปร
คอแหลมคอแหลมเลยได้ปะ
แหลมกว่านี้
ใช่
ไม่ตอนแรกเขาบอกว่าแหลมกว่านี้มันรำคาญ
มันดูเสียงแหลมมาก
หรอ
แต่จริงๆอ่ะ energy หนูได้กว่านี้
มันดูเป็นดีแท็กนี่เป็นนี่ไหม
เออหนูก็ว่า
มันดูเป็นดาส
จริงๆ
สวัสดี
มันดูเป็นดาส
หนูก็อยากจะได้แบบนั้นค่ะ
ค่ะ ลองซิไหนลอง
สวัสดีค่ะ จะมานั่งทานไหม
เอาไม่เอาอีกนิดนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่FINCLUBนะคะผับโฮสครั้งแรกในขอนแก่นของเราค่ะก่อนอื่นเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะก่อนที่เราจะไปประมูลน้องๆมาม่าฟังขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาสำหรับค่ำคืนนี้นะคะเพียงท่านเปิดรีเจนซี่2กลมและมิเตอร์10 ขวดนะคะ รับฟรีไปเลยแสงโสมอีก1 กลมค่ะ
มันไม่ใช่ เหลือได้ไหมส่วนนี้
ก็เสียงนี้แหละแต่ว่า
เพราะเมื่อกี้มันดีแท็กไปไง
ก็ได้อยู่เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เหมือน
แต่ว่าไม่ต้องเอาไม้ใส่ปากมาก
แต่ว่าบอลลุ่มมาอะไรปะ
ต้องประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจจะไม่พูดประมาณนี้เนาะ
มีเสียงขึ้นเสียงลงแบบ volume ขึ้นขึ้นลงลงอันไหนที่ควรเน้นย้ำค่อยไปย้ำ
ใช่ ใช่
เพราะว่าอย่างเมื่อกี้หนูก็พูดตรงๆว่ามันบอก energy เนาะเพราะปกติพูดอยู่เฉย
อ่ะทีนี้
เขาบอกว่าโอเค
อะไร
อาหาร ถ้าให้อาหารจะอยู่ได้ทำอาหารอยู่ได้
ๆ
มีความ
ค่ะ
พาเลยก่อนพาเลย
เขามาเทสซื้อ
ขอ test นะคะขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาสำหรับค่ำคืนนี้นะคะคุณลูกค้าเพียงคุณลูกค้านะคะเปิดรีเจนซี่2กลมและมิเตอร์อีก10
เราไม่รู้เราเพิ่งมา
อย่างรับฟรีไปเลยค่ะแต่ของอีก1กลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะเรายังมีเมนูอาหารอีกมากมายนะคะและราคาย่อมเยานะคะให้คุณลูกค้าได้มา
ยืนกิน
รับประทานกันเลยนะคะ
ยืนพอไหม
เดี๋ยวเลยนะ
ยืนกินไหมอยากกินพอไหมโตวิ่งอยากกินต่อ
สำหรับตัวนี้เหรอ
ได้อยู่ใช่ไหมคะคุณพี่โตวีสองค่ะเป็นยังไงคะอาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โต๊ะอันนี้ถ้าโต๊ะมี
ปาด
มีอาหารกับผู้จัดการฟรีนะคะข้าวผัดปูทะเลค่ะน่าทานมาก
จานละ500 ไหมนี่ อ๋อ
แล้วถ้า
โกกี่ปาวะเด้อ
แล้วถ้า
ตอนนี้มาม่าฟางเริ่มอยากกินอาหารแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ
เอาผู้บริหารคะโกติคะ ถ้าสมมติว่าแขกผู้มีเกียรติอยากจะกินอาหารบนโต๊ะนี้
มันมีนะ
ก็
กินได้
กินได้อันนี้ก็
จากจานเล็กหรือว่ายังไง
กินได้ ก็นี่ไง
คนหิวอ่ะเขาจะจัดการเอง
ไม่แล้วดู
โอ๊ยแม่ถ้าแม่จะสั่ง10 อย่างแล้วไม่อยู่โต๊ะกินแม่ก็ไม่ต้องสั่งเนาะ 10 อย่างเยอะมาก
ไม่ก็เป็นสบายแต่ว่าเรื่องของผัก
ข้าวผัดจานใหญ่เขามี
อย่าว่าชัวร์คือโต๊ะยืนฉันเคยกินข้าวอยู่นะแต่ว่าเป็นกะเพราจานเดียวไง
เขาจะบอกว่า
ก็จะว่าอย่าง
แมนยืนกินข้างๆรถจ้า
ถ้าเกิดกินไปโลดไปแล้ว
นี่นั่งอยู่
อันนี้ก็นั่ง
ไง
จะดับได้ไหมโต๊ะนี้ดับได้
พี่พีแกทำหน้าสงสารดิ
มันเหมือนน้ำแปดนั่งกินข้าวอ่ะ
ได้อยู่
ไม่มีใครโฟกัสแล้วหรอกกินไปเลย
น้อง ว่าเรายืนกินแซ่บเนี่ย
ไม่ไง
ยืนกินเล่นไป ข้าว
อ่า
แม่ฟางคอม มนต์บอกว่าเสียงแบบเมื่อกี้ดีกว่า เสียงก่อนหน้านี้มันนุ่มเกินไป
อ๋อนะคะขอบคุณค่ะ
ลองแต่แรกอ่ะวันนี้เราจะลอง
ขออนุญาตทดสอบซาวเสียงนะคะ5 4 3 2สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะพบกับมาม่าบางๆนะคะและ
มาม่าบางค่ะ
ค่ะและสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปประมูลหนุ่มๆสุดหล่อของ FINCLUB ของเรานะคะมาม่าบางๆขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาค่ะเพียงคุณลูกค้าท่านเปิดรีเจนซี่2กลมและมิกเซอร์10อย่างนะคะรับฟรีไปเลยแสงสองอีก1กลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะแม่กวางค่ะร้านเราก็ยังมีเมนูอาหารอีกมากมายค่ะแม่
ใช่ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
แม่กวางมีโอกาสได้ชิมหรือยังคะ
ได้ชิมแล้ว
มาคุยเรื่องอาหารกันเหรอคะเนี่ย
ได้ชิมทุกอย่างเลยค่ะในร้านนี้
มาคุยเรื่องอาหารกันใช่ไหม
ไม่ลองจับไมค์ให้ชิมก่อนค่ะว่าเคยไหม
ทำไมเรื่องดื่มเชื่อวันนี้ลูกค้าคนไหนที่มาครั้งแรกไม่รู้จักมาเลยสิ
ค่ะ
สดหม้อไฟโต๊ะยืน
บางคนไม่เคยมาวันนี้เปิดร้านใหม่วันนี้ไม่มีแต่ซีโรเซียไม่เคยมาถึง
จะขออนุญาตแนะนำเมนูเครื่องดื่มของสำหรับคุณลูกค้าท่านแรกที่มากันครั้งแรกของเรานะคะแม่ค่ะนอกจากเมนูเหล้าต่างๆนะคะทางร้านเราก็มีค็อกเทล
ไม่ใช่เหล้า
เอาเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะคะทางร้านเราก็จะมีเป็นเครื่องดื่มหลากสีเป็นเรนโบว์นะคะบอบีนะคะก็มีหลากหลายเมนูนะคะให้คุณลูกค้าได้มาเลือกใช้ เอาให้เลือก
สิใส่อีหยัง
ใช้บริการมา
ดราม่าแล้ว
เอาได้ยิน
พอไปเลยเลยพอไปเลย
อ๋อ ค่ะเราก็มีเมนูเครื่องดื่มอีกมากมายค่ะให้คุณลูกค้ามาลิ้มลองนะคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะขออนุญาต spoil เล็กๆค่ะบาร์เทนเดอร์บาร์น้ำของเราหล่อมาก ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะหรือลูกค้าที่อยู่ในร้านสามารถเตรียมไว้เลยนะคะแจ้งพนักงานเด็กเสิร์ฟของเราได้เลยนะคะว่าชอบน้องเบอร์ไหนหรืออยากให้ดื่มน้องเบอร์ไหนนะคะสามารถแจ้งกันเข้ามากับน้องพนักงานเด็กเสิร์ฟหรือแจ้งมาม่าใกล้ท่านได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ป้าขากอบ
วันนี้เขาจะทำทุกเมนูเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตแจ้งกฎกติกาของทางร้านเรานะคะคุณบอลหนึ่งดื่มของเรานะคะจะเริ่มต้นที่250 บาทค่ะหนึ่งดื่มของเราจะเริ่มต้นที่250 บาทนะคะและกติกาของเรานะคะ น้องๆจะสามารถนั่งกับคุณลูกค้าได้1ชั่วโมงค่ะและน้องๆจะกลับมาขึ้นฟลอร์เพื่อให้คุณลูกค้าท่านอื่นๆได้มีโอกาส รับการดูแลจากน้องๆสุดหล่อของเรานะคะ
เด็กป้าตัวจะเป็นตัวจีน ได้ไหม
เป็นใครอยากเป็นใครไม่เป็นใคร
อ๋อ ค่ะขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะดื่มละ250 บาทแต่ลงโต๊ะขออนุญาตเป็น2ดื่มขึ้นไปนะคะ
มาได้มาเดียวโชว์ดูไก่ดู
พี่เดียว
ประมูลเริ่มต้น ประมูลเริ่มต้น2ดื่ม
มันว่าอะไร
ขั้นตอนกติกา
ต้องบอกนะคะว่าดื่มของเราดื่มละ250 บาทนะคะใครอยากได้น้องๆไปดูแลนะคะเริ่มต้นที่2ดื่มขึ้นไปนะคะสำหรับน้องๆของเราหนุ่มๆของเราค่ะเลือกได้เลยค่ะดื่มละ250 บาทเท่านั้นค่ะ
มันก็จะมีต่อไปก็จะเป็นรอบทีเนี้ยรอบละ1 ชั่วโมง
ชื่อพนักงาน
อันนี้จะอธิบายใช่ไหมและน้องๆนะคะจะอยู่ดูแลนะคะ entertain คุณลูกค้านะคะประมาณ1
เด็กไม่มีชื่อเด้เด็กเขา
ชั่วโมงด้วยกันนะคะใครอยากได้น้องๆคนไหนหนุ่มๆคนไหนไปดูแลนะคะเลือกได้เลยค่ะเอาเบอร์ไหนดีคะ
เป็นหมายเลขเด้
อันนี้ได้ เป็นลูกค้าได้
หรือว่าจะรับแขกดี
วันนี้พูดทั้งคืนเลย
ขออนุญาตไล่ตามพูดใหม่เพื่อทดสอบตามเสียงและระบบนะคะ ค่ะ เอาเริ่มอีกรอบนึงแม่รีรันเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพบกับมาม่าปังปังนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะพบกับมาม่าปังปังนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปประมูลดื่มน้องๆสุดหล่อของเรานะคะ
5,000
มาม่าปังปังขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะ
เอาเริ่มโต๊ะวีเริ่มต้น 4,000 เอง
ต้นเย็นล่ะ
วันนี้นะคะเราเพียงคุณลูกค้าเปิดรีเจซี่2กลมนะคะและมิกเซอร์อีก10
โต๊ะยืนยิ่งถูก เรากลมละเท่าไหร่ เรากลมละเท่าไหร่
อย่างรับไปเลยค่ะแสงโสมฟรี1กลมค่ะ
เริ่มต้น599 บาท
และไม่เพียงเท่านั้นนะคะมาม่ากวนค่ะเรายังมีโปรโมชั่นและราคาของอาหารสุดอร่อยของเรานะคะ
699หรอ พวกเขาอยู่ร้านเดียวกันไหมนี่
ขอเรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
อ๋อ
มาใช้บริการหรือมาทานอาหารที่ร้านเราได้เลยนะคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จ้องมองน้องๆหนุ่มหล่อของเราไว้ดูแลในค่ำคืนนี้นะคะมาม่าปาปาขออนุญาตแจ้ง
699 อะไรนะ
นะ
กฎและกติกาก่อนนะคะ
ทิ้งเลยเพราะว่ามันต้องทำใหม่
หนึ่งดื่มนะคะจะมีมูลหนึ่งดื่มจะอยู่ที่250
ลอง
บาทคุณลูกค้านะคะอยากให้น้องๆคนไหนไปนั่งดูแลนะคะขออนุญาตเริ่มต้นที่2ดื่มขึ้นไปนะคะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะและแจ้งกันอีกครั้งนะคะน้องๆจะอยู่กับคุณลูกค้านะคะรอบละ1
สอบที่ท่านบอกว่าไหน
ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแจ้งอีกครั้งค่ะน้องๆสุดหล่อของเรานะคะจะอยู่กับคุณลูกค้ารอบละ1 ชั่วโมงเท่านั้นจากนั้นน้องๆจะกลับขึ้นมายังฟอค่ะเพื่อให้คุณลูกค้าได้เลือกบริการเลือกกันอีกนะคะ เอาแอบเขินไปนะคะ
เลือกหนุ่มๆเลือกน้องๆไปดูแลในรอบต่อไป
เลือกหนุ่มๆเลือกน้องๆไปดูแลในรอบต่อไปนะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่หมายปองน้องๆไว้อยู่แล้วนะคะเพียงแจ้งมาม่าใกล้ท่านนะคะหรือแจ้งน้องๆเด็กเสิร์ฟสุดหล่อของเรานะคะ
แจ้งได้เหรอ
ไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
บอกเลยสิไม่เป็นไรบอกเลย
แจ้งได้แค่มาม่านะ
แจ้งมาม่าเด็กเสิร์ฟก็จะงง
เอาเด็กเสิร์ฟไม่ต้องจดโน้ตไว้ให้มาม่า
มาม่าตดเองครับ
อ๋อโอเค
ไม่งั้นจะ
แม่จะกระพึกตึงเนาะขออภัยนะคะขออนุญาตแจ้งใหม่อีกครั้งนะคะคุณลูกค้าท่าน
ใช่มาม่า ต้อง
อันนี้คือพร้อมเปิดหรอคะ
ไหนนะคะที่สนใจน้องๆสุดหล่อจาก FINCLUB ของเรานะคะ
อันนี้คือพร้อมเปิดจริงๆเหรอ
แจ้งมาม่าใกล้ท่านได้เลยนะคะเดี๋ยวมาม่านะคะจะเป็นตัวแทนในการสู้ดื่มของน้องๆนะคะที่จะไปดูแลยังโต๊ะของคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะอ่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่ม
เลียวไปไหมเนี่ยอันนี้เลียวไปไหมเนี่ย
ยัง
การเปิดประมูลกันเลยนะคะหนุ่มๆพร้อมไหมคะคุณลูกค้าพร้อมไหมคะมาม่าท่านอื่นๆพร้อมไหมคะ
น้ำตาลบอกว่า
พร้อมค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะที่เบอร์แรกค่ะแม่กวางค่ะ
หมายเลข F20 ค่ะ
F20 น้องลอยค่ะ โต๊ะ V1 ค่ะ2ดื่มค่ะ โต๊ะขออนุญาตค่ะโต๊ะ V3 3ดื่มค่ะ
3ดื่มครั้งที่ 1
พูดชื่อเลยเหรอ
ค่ะขออนุญาตค่ะโต๊ะ V5 10ดื่มค่ะ
F20 น้องลอยเลยเหรอ
10ดื่มค่ะ10ดื่มครั้งที่1ค่ะ
มาม่าค่ะไม่
10 ดื่มครั้งที่2 ค่ะ
มันจะเป็นสองมาตรฐานไหมถ้า
10 ดื่ม
ซื้อคนนี้อีกคนหนึ่ง
ครั้งที่3ค่ะ
ลงไปที่โต๊ะคุณลูกค้าเลยลูก ค่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะ F50 ค่ะ
โอ้ F50 ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เปิดที่โต๊ะ V2 ค่ะ5ดื่มครั้งที่1 ค่ะ
เป็นกลับหรือว่าเป็นแบบว่าอะไร
เปิดที่โต๊ะอ๋อต้อง
10
V2 V2 5ดื่มครั้งที่1
5ดื่มค่ะ5ดื่มครั้งที่2ค่ะ
มีใครสู้ไหมคะอ่ะ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
เนี่ยต้องไปเคลียร์
ลิงก์จากทางบ้านนะคะ
ในครัวนะ
ค่ะ
F50 นะคะ
ค่ะ
10ดื่มค่ะ
10ดื่มครั้งที่1 ค่ะ
เห็นไหมนะ
ในนี้มีใครจะสู้เพิ่มไหมคะ10ดื่มครั้งที่2ค่ะ
อ่ะ10ดื่มครั้งที่3ค่ะลงไปที่โต๊ะเลยลูก
มาม่าเดินมาจดต่อน้องไหมคะนู่นนั่น
ใช่มันต้อง
จดไว้แล้วพอน้องขึ้นอ่ะ
แล้วก็
เราก็สู้คนนี้ให้เลย
ผู้ช่วย
มาม่าต้องได้แบบนี้
มันต้องอัปเดต
มาม่าห้ามเข้า
เอาก็คือเราต้องอ๋อเราต้อง
อันนี้ ไม่ดีถ้ามีคนขึ้นมาช่วย
แต่จริงๆ
ตึงตึงตึง
เราทำแบบเป็น
ค่ะและเบอร์สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะคะขออนุญาตเปิดที่5ดื่มค่ะ5ดื่มครั้งที่1
มีอยู่ข้าวกะเพราราคานี้ก็
กะเพราทะเล99กะเพรา
ทำเป็นกราฟแบบให้ความ
5ดื่มครั้งที่3ลงไปที่โต๊ะลูกค้าเลยลูกขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่
พวกมีอันใหม่ไหมคะนี่แหละอันนี้
10ดื่มครั้งที่1ค่ะอ๋อ
ไข่เจียวไหม
แสดงว่าเขาเห็นเมนูนี้ส่งให้เขายังหนึ่ง ครัว
พี่หน่องแบ๊คคอยสิเบิร์ดเรา
แต่
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับชาร์จแบตก่อนนะครับผม